พี่น้องปองกุงพี่น้องปองไปมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกสายฮา นะครับพี่น้องครับก่อนจะ ออกเดินทาง นะครับไม่กินข้าวก่อน มื้อนี้ได้ยังนะครับ นี่ได้ ลูกชิ้น ครับโอ้โห นี่ ลูกชิ้นแล้วก็ ตำปลา นะครับ มาพี่น้อง มากินลูกชิ้นนำกัน นะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้าน พ่ออ้วนคือเก่านะครับเดี๋ยวจังจะเดินทางไป ขอนแก่น นะครับ คักๆนี่กินตำปลา เอามาพ่อ
เอาหา
โดนๆป้ากันกินข้าว ห่วมไผ่ กินปลาห่วมเขาตัว
ปลาห่วม ห่วมผ้ากินปลาห่วมเหล้าเขากินปลาห่วมนี่เราเขาโบราณ
เอ้า แปลบ้านใช่นี่
เฮ้ยเขาก็มาได้ โดนและละกำลังดื้อ
โอ้
นี่เราหมู่คู่ใจต่อไป
เออ
หมู่นี่อ้อมปูนี่อ้อมปูนี่
ของเขา โอ้ออมปัว
เออบนธรรมดานี่
ครับตรงไม่ได้กันเลยพ่อ
เออเดี๋ยวแบ่งกันแล้วดอกไป
ไป
อย่ามากวนมาหน่อย
อีเมียวเมียวไปใช่เลย
เดี๋ยวเมียวอยู่ในบ้านกินปลาทูอยู่พุ่น เมียวเมียวกันอีทาหุ้ยอีทากันก็เป็นเด้อ
เออ
สัตว์นี่อีทากันก็เป็นเบิ่งแล้ว
อีสานว่าเฮา ฮัก
ว่าเขาเลี้ยงกันหมา
โอ
มานอนตักแม่มือหนึงแม่อันอยู่ดีๆบ่เคยมาแม่
้ เออ
นอนตักแล้วแบบว่าบ่หนีแม่คือจัง กูก็ อย่าลืมกูเด้อจังซี่แม่ เดี๋ยวนี้มาหาเดียนนำกันแล้วเนี่ยแสดงว่า
เออ
โอ้ ขอทาว่าแต่มหุงมันนอกเขา
ว่าตั้งนี้แหละแต่มงน้ำมันนอก
เออเนาะ
ครับบ่แม่นในเมียง
เออ
ผู้เฒ่าเต้าตำ
เดี๋ยวใส่ให้ยายเดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ยายกันเลย
โอ้
กินกิน
มาครับพี่น้อง
มาห้ามกวนนะเดี๋ยว เสียเด้อ
ไทยบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับ ลูกชิ้นนะครับ ความอึปูก็ทำ นะครับ ตำปลา ลูกชิ้น นะครับ มากินนำกันนะครับพี่น้อง ดึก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  โอ้ตากกะวะ
แดดทำมา คือวะ ผัก
แจกของเราตัวละ
แซ่บอยู่โอ้ยเดี๋ยวเหยียบขี้แตกเปาะดอกเว้ย
สูตรแบบบ้านๆ
น้ำจิ้มให้ละหาดไป เตี๋ยวบ่ได้จวดเตะ ให้ล้างจิ้มมัน บ่เขาหาดบ่นี่ ฮะ เดี๋ยวว่าลืมน้ำจิ้มเด้อโอ้นี่เด้นี่เด้
เดี๋ยว
บ่ได้จวด
นั่น
กินเปิดเขากิน
มามาพี่น้อง
เอาโดดต้องหยุด มันเด้อ
ต่อมาใช่เลย
เอาให้เล็กน้อยเอามาให้อยู่นี่ล่ะ สิจะดื้อวะ
กำลังตากแต่ใหญ่ขึ้นมาจะกินจังได
ไม่ฝึกแล้ว
เออ
ฝึกให้ฮู้จักตัว ให้มันฮู้จัก มันกล้ากินปานนั้นบ่เด้อเอา ดู โอ้ บ่กินจัก ระเบิดตัวนี้ กำลังดื้อกินนมหมดมื้อละ เดี๋ยวนี้กำลังหันให้กินข้าวมันก็หันให้กินข้าว ตะกี้กินแต่นม ไม่ได้ ได้ เอาลูกชิ้น ลูกชิ้น
ได้แล้วนั่น
บ่กินขนม ซื้อปูมาจากมาเช้า20 บาทได้จักตัวได้ดองปูมันน้อยเอาตัวนี้มันต่ำเลยได้ซ้ำนี่ มันบ่มันปานใดดอกคันเกี่ยวเขาเนาะ
แม่นดูพ่อ
เกี่ยวเขา บ่ได้เกี่ยวเขาเลยบ่มันปานใดเอา นมเอา เอาได้น้อยกว่านี้หนึ่งบ่เอา เอาบ่กินเว้ย เนี่ย
ขายไปจังได๋พ่อยังดีคือเก่าบ่
ก็คือเก่านะแต่มันก็คันเอาเหล็กออกสิโอเค พุ่นละเดี๋ยว
เออ
น้องสาวว่าให้เขาเกี่ยวข้าวแล้วก่อนสิมีเวลามา เฝ้า มันต้องได้เฝ้าได้จักอาทิตย์หนึ่งอย่างต่ำ
ว่าพุ่นละ ทำผ่าตัดใหม่หมด
มัน
คันเอาไว้จังซี่เลยได้บ่
ได้แต่มันก็พับขาบ่ได้จังซี่ดอก
โอ้ นั่นมันก็
คันเอาเหล็กออกนะมันสิย่างได้ปกติพับขาได้
แม่นอยู่ คันเอาออกเลยแล้ว
มันงัดขาเฮาอยู่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวจังมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับ